ครับ
เอามาเลย
โอ้ขึ้นหนักเสร็จอะสั่งปาดโอ้
เอามันคือบ่ลงแค่เกลือหมดแล้ว
น่ะถ้ามันอ่ะเฮ็ดสิ
โอ้
นี่อันผู้ที่ซื้อก็ว่าซ้ำเลยไม่ได้ข้างเลยนะหมดนี่
โหนไปแล้ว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 
จะมาหลายแต่
ตกตกแหละลงทุนตอนนั้นอยู่อยู่ใต้กะละมัง
โอ้
แล้วก่อนหกสิบ
มือนี้ได้อีหยังแน่โว้มีแต่ปลา
โอ้ยเนื้ออ่อน
ปลาไอ้นั่นเลย
เอาหกสิบไปก่อน
ก็บ่ได้ว่าได้ล่ะ
เฮ้ย
เอาวิน
จะโอ้ตัวสีเล่ไม่กด
ซ้ำนี่ก็สิบ่น่าเกลียดเนาะอร่อยกลัวสองร้อยเนาะ
เออ โอ้เอา เอาใส่ถุงมันบ่แม่นหน่อยๆเด้อนี่น่ะลุงลุงดวงลองเบิ่ง
ปลาแม่ไข่ก็จก
นี่
ใส่ถุงเบิ่งแล้วบ่ว่างามปะโท
จกอีกซ้ำล่ะเฮาจะมาจกดูแท้
เอานี่นี่ไปให้โย
โอ้ก็บ่ได้ว่าแล้วดวงเขาไปทำแม่ก็แล้วแต่สิให้แต่ว่ามื้อนี้ผมได้เข้าสารไปผมดีใจแล้ว
เอาโดดลง เอา
โอ้ย
เอา
โอ้เก็บซอยแค่นี้
เอ๊ะ
ขาดไหมนะ
เอา
โอ้ย
มันขาดบ่แม่นมันบ่แม่นมันขาดลุง
ว่า
นี่มาเขา
ดวงเนี่ยบ่เด็กน้อยอย่ามากวน
ถ่ายเอาแต่แม่ทานถ่ายเอาแต่แม่ทานสิได้วิวไว้หลาย
ตายแล้ว ตายแล้ว
อ๋อนี่มันขาด
เอาทาสิได้วิวไว้หลายคือบ่ถ่ายเอาวะ
ตายแล้ว
ที่มาเขา
ตายอยู่นี่
เดี๋ยวตัวเล็กๆอ่านมันออกเนี่ย
โอ้ เด็กน้อยอย่าไปกวน
ระวังเด้อ ส่วนมากผมบ่หักเอียงได้อป่าอย่าไปว่าอดเอาเด้อผมบ่หักเอียงป่าเด้อผมจับ
เฮียง เนี่ยโอ้ โอ้ยหมดอยู่แล้ว
เด็กน้อยอย่าไปกวนโอ้ยข่อยสิถ่ายคลิปเนี่ย
คันสมมุติเฮาหักเอียงนี่มันสิปักเฮาตอนหักอยู่หั่น
อย่าไปกวนนะ
ไอ้จังสิมันบ่ปักนี่
บักหมูกระทะ
ตอนดินยากแล้ว
จะไปกวน
ตอนอยู่ในแหมันดิน
อยู่นิ่งๆ เห็นอยู่บ่เนี่ย
โอ
โลกว่าแล้วนี่
้ยจะมาสิคุ้มค่าแท้
ปาดว่าแมันโลกว่าพุ่นบ่
โล
โลกว่า
โลครึ่ง
แม่หยังก็สร้างดอกหกสิบบาทบ่เฝ้าจ่ายก็ได้
เทใส่
เออใช่เลยแล้วนะ
เทใส่ถุงเทใส่ถุงอย่างดีแต่ว่าบ่อย
สิบ่ได้กินเป็นเดือนพุ่นบ่นี่
โอ้ยดีมาหันแล้วแล้วก็
ที่ไม่นะ
เรากินทีละสามตัวก็
เรียกแล้วที่เฮ็ดกินไม่เฮ็ดกิน
หมูกระทะอย่าไปกวนโลก
ก็บ่ว่า
ไป
เอาบัดนี้นี่แล้วแล้วของเจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวที่นี่
โอ้
กลับมันตัว
ชั่วโมงไอ้โลกว่า
ไปตัวมันตัวเฮา เพราะว่าผมก็ได้ข้าวสารถุงหนึ่งล่ะผมเดี๋ยวนี่แหล้วไป
โลกว่าเลย
เออ
อ้างเมียผม
โอ้
แง่นี่แหละเออ
ย